สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นอีกวันที่เอ่อการเมืองไทยต้องบันทึกไว้เลยทีเดียว เพราะว่าเป็นวันที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรกำหนดว่าจะเดินทางกลับประเทศไทย หลังจากที่เพิ่งเดินทางออกไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะครับท่ามกลางสถานการณ์ที่แบบว่ายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนทางการเมืองสูงมากครับ วันนี้เราเลยจะมาลองพิจารณาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่เรามีอยู่ เพื่อทำความเข้าใจบริบทที่เอ่อมันซับซ้อนนะครับ แล้วก็เหตุผลแท้จริงเบื้องหลังการกลับมาครั้งนี้ รวมถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยว่า มีอะไรที่เราควรจับตามองเป็นพิเศษ แล้วข้อมูลเหล่านี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ ก็ต้องปูพื้นกันนิดนึงก่อนนะคะว่าภูมิทัศน์การเมืองไทยในช่วงปี สองห้าหกเจ็ด ต่อเนื่องมาถึงปี หกแปด เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วแล้วก็รุนแรงเหมือนกันนะคะ รัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรตอนเริ่มต้นเนี่ยก็มาพร้อมความคาดหวังสูงมาก แต่ก็เจอแรงกดดันมหาศาลเลยค่ะ ทั้งจากปัญหาภายในพรรคเพื่อไทยเอง การบริหารนโยบายที่โดนวิจารณ์ ความสัมพันธ์กับพรรคร่วมเดิมที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่จนมาถึงจุดสำคัญมากๆเลยคือ กรกฎาคม หกแปด ที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกชั่วคราว
ครับ จุดนั้นเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่เลย
ใช่ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก เพราะหลังจากนั้นแป๊บเดียว พรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นพรรคใหญ่อันดับสองในรัฐบาลเดิม ก็ประกาศถอนตัวทันที มันก็เลยส่งผลให้รัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยเอ่อเสียเสียงข้างมากในสภาไป สถานการณ์ทั้งหมดนี้แหละค่ะที่นำไปสู่สภาวะที่อาจจะเรียกว่าเป็นสุญญากาศทางการเมือง แล้วก็เป็นฉากหลังสำคัญที่ทำให้การกลับมาของคุณทักษิณวันนี้ ถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยค่ะ
อืมท่ามกลางความผันผวนความไม่แน่นอนต่างๆ ที่ว่ามาเนี่ย การกลับมาของคุณทักษิณครั้งนี้ก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว หรือเรื่องคดีความอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่ถูกตีความไปในมิติการเมืองเยอะมากทันที คำถามคือเอ่อมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นยังไง หรือว่าจะส่งผลกระทบต่อการตั้งรัฐบาลใหม่ หรือเสถียรภาพการเมืองโดยรวมยังไงบ้าง โอเคครับ เรามาพิจารณาข้อมูลส่วนนี้กันอย่างละเอียดละเอียดเลยครับ ก่อนจะไปถึงการกลับมาวันนี้ เราย้อนไปนิดหนึ่งครับ ตรงจุดเริ่มต้นของการเดินทางออกนอกประเทศครั้งล่าสุด เหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมานี้เอง คุณทักษิณเดินทางออกจากไทยด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ซึ่งตอนนั้นแจ้งว่าเอ่อมีนัดกับแพทย์ที่สิงคโปร์ แต่แล้วก็มีข่าวมาว่าเหมือนมีปัญหาคลุกคลิกนิดหน่อย เกี่ยวกับเอกสารหรือขั้นตอนที่ตมเนี่ยแหละครับทำให้ไปสิงคโปร์ได้ตามกำหนดเดิม สุดท้ายก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางไปลงที่ดูไบแทน ซึ่งแน่นอนครับ การเปลี่ยนแปลงปุบปับแบบนี้ก็สร้างความประหลาดใจ แล้วก็เกิดคำถามตามมาเยอะเลย ตอนนั้น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยข่าวลือการตีความต่างๆ นานามาเร็วมากเลยค่ะ จนกระทั่งคุณทักษิณต้องออกมาชี้แจงเองผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว ประเด็นสำคัญที่ท่านชี้แจงก็คือ ยืนยันว่าไปตรวจสุขภาพตามนัดจริง ๆ ไม่ได้จะหนีคดีอย่างที่เอ่อบางฝ่ายว่ากัน แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือประกาศชัดเจนเลยว่าจะกลับไทยไม่เกิน แปด กันยาแน่นอน เพื่อไปรายงานตัวต่อศาล
ครับผม
คำยืนยันนี้แหละค่ะที่ทำให้สถานการณ์ตอนนั้นดูคลี่คลายลงไปบ้าง แต่ก็ยังทิ้งคำถามเรื่องเออความจำเป็นของการเดินทางในช่วงเวลาแบบนั้นไว้เหมือนกันนะคะ
การยืนยันว่าจะกลับมาภายใน แปด กันยานี้เอง ที่นำเรามาสู่ประเด็นสำคัญ ว่าอะไรคือเหตุผลหลักที่ทำให้การกลับมาวันนี้ มันดูเร่งด่วนและก็จำเป็นขนาดนั้น
สิ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนจากทุกแหล่งข่าวเลยก็คือ เหตุผลหลักปัจจัยกดดันสำคัญสุดที่ทำให้คุณทักษิณต้องกลับมาให้ทันวันนี้ แปด กันยาเนี่ยก็คือการนัดพิจารณาคดีสำคัญของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อ๋อครับ
ซึ่งจะมีขึ้นพรุ่งนี้พอดีเลยค่ะวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
คดีที่สื่อเรียกกันว่าคดีชั้น สิบสี่ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คดีนั้นแหละที่เรียกกันว่าคดีชั้น สิบสี่ คือถ้าจะให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ คดีนี้มันสืบเนื่องมาจากตอนที่คุณทักษิณกลับมารับโทษจำคุกเมื่อปี หกเจ็ด แล้วต่อมาก็ได้สิทธิย้ายไปรักษาตัวนอกเรือนจำที่โรงพยาบาลตำรวจ เป็นเวลานานพอสมควร
ครับครับจำได้ครับ
ค่ะ ประเด็นที่ศาลจะพิจารณาพรุ่งนี้ก็เกี่ยวกับข้อกล่าวหาว่าเอิ่มการอนุมัติหรือการใช้สิทธิตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามเงื่อนไข ระเบียบหรือกฎหมายหรือเปล่า อาจจะถูกมองว่าได้รับอภิสิทธิ์ หรือมีอะไรไม่ถูกต้องตามขั้นตอน ซึ่งศาลก็สั่งชัดเจนว่า คุณทักษิณในฐานะจำเลย ต้องมาปรากฏตัวฟังคำตัดสินด้วยตัวเอง
อ๋อ เป็นข้อบังคับเลย
ใช่ค่ะ เป็นข้อบังคับทางกฎหมายที่เลี่ยงไม่ได้เลย ถ้าไม่มาตามนัดเนี่ยศาลก็มีอำนาจออกหมายจับได้ทันที ซึ่งก็จะกระทบสถานะทางกฎหมายของคุณทักษิณเองอย่างแรงเลย แล้วก็อาจจะไปซ้ำเติมภาพลักษณ์เรื่องเอ่อการเคารพกระบวนการยุติธรรมได้อีก นี่เลยเป็นเหตุผลทางกฎหมายที่สำคัญที่สุด แล้วก็เร่งด่วนที่สุดค่ะสำหรับการกลับมาครั้งนี้
หลังรัฐบาลเดิมของคุณแพทองธารสิ้นสภาพไป แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงเจรจาตั้งรัฐบาลใหม่พอดีเลยทำให้หลายคนก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ มันมีนัยยะทางการเมืองซ้อนอยู่หรือเปล่า นอกเหนือจากเรื่องคดีอย่างเดียว
ประเด็นเรื่องจังหวะเวลานี้ถูกต้องเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงแล้วก็วิเคราะห์กันเยอะมากในแหล่งข้อมูลต่างๆ คือแม้ว่าเหตุผลทางกฎหมายเรื่องคดีชั้น สิบสี่ จะชัดเจน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ แต่การที่กำหนดศาลมันมาลงล็อกพอดีกับช่วงที่การเมืองกำลังเปลี่ยนผ่านเนี่ย ก็ทำให้การกลับมาครั้งนี้ถูกมองว่ามีความหมายเชิงการเมืองทับซ้อนเข้ามาด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจจริงๆ เพราะถึงแม้ในทางนิตินัยเนี่ย ตอนนี้คุณทักษิณจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในพรรคเพื่อไทยเป็นทางการเลย แต่ในทางปฏิบัติ และก็จากมุมมองของคนในแวดวงการเมือง หรือฐานเสียงจำนวนมากก็ตาม ก็รู้กันทั่วไปว่าคุณทักษิณยังคงมีสถานะเป็นผู้มีบารมี และก็มีอิทธิพลสูงที่สุด ต่อแนวทางนโยบายทิศทางโดยรวมของพรรคเพื่อไทยอยู่เสมอ ภาพลักษณ์ของเพื่อไทยในสายตาหลาย ๆ คน ก็ยังเป็นพรรคของตระกูลชินวัตรหรือพรรคบ้านใหญ่ที่มีคุณทักษิณเป็นศูนย์กลางความคิดเบื้องหลังอยู่ดีนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้การกลับมาครั้งนี้มันดูซับซ้อนแล้วก็ตีความได้หลายมิติ แหล่งข้อมูลที่เรามีชี้ให้เห็นนัยสำคัญของการกลับมาครั้งนี้อย่างน้อยๆเลยนะคะ มีสองมิติหลักๆที่มันแยกกันยากมาก คือ หนึ่ง ก็คือมิติทางกฎหมาย อย่างที่บอกไปค่ะ การกลับมาตามนัดศาลในคดีชั้น สิบสี่ เนี่ย มันก็เป็นการแสดงออกว่ายอมรับเคารพกระบวนการยุติธรรม เป็นความพยายามทำตามเงื่อนไขกฎหมาย เพื่อเลี่ยงผลกระทบที่อาจจะแรงกว่าเดิมแล้วก็อาจจะพยายามลบภาพจำเรื่องไม่ยอมรับคำตัดสินศาลในอดีตด้วย
ครับ เป็นเรื่องการเคลียร์สถานะทางกฎหมาย
ใช่ค่ะ ส่วนมิติที่สองคือมิติทางการเมือง ในภาวะที่การเมืองกำลังแบบไร้เสถียรภาพ รัฐบาลเดิมเพิ่งล้มไป แล้วก็กำลังเจรจาต่อรองกันเข้มข้นเลย เพื่อตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาแทน การที่คุณทักษิณมาปรากฏตัวในไทยตอนนี้ ย่อมส่งผลต่อไดนามิกการเมืองแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นการส่งสัญญาณเพื่อสร้างความเชื่อมั่น รักษาความเป็นเอกภาพในพรรคเพื่อไทยเอง ซึ่งอาจจะมีรอยร้าวหรือความเห็นต่างอยู่บ้าง หรืออาจการส่งสัญญาณไปถึงกลุ่มการเมืองอื่นๆ ให้เห็นว่าคุณทักษิณยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญนะ แล้วก็อาจจะมีบทบาทในการกำหนดทิศทางเจรจาต่อรอง หรือแม้แต่การตัดสินใจสุดท้ายในการเข้าร่วมรัฐบาลของเพื่อไทยด้วยซ้ำค่ะ
อือหือ ดูเหมือนว่าการกลับมาครั้งนี้ เป็นการเดินหมากที่ต้องมองทั้งเกมกฎหมายเกมการเมืองไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ แล้วสถานการณ์ล่าสุดณตอนนี้บ่ายๆวันที่ แปด กันยาเนี่ย เรื่องการเดินทางกลับมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ตามข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ ที่ได้รับรายงานมาแล้วก็ยืนยันจากหลายแหล่งข่าวก็คือ คุณทักษิณจะกลับถึงไทยวันนี้แน่นอนครับ โดยใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำเดิม เส้นทางบินที่คาดกันไว้ก็คือจากดูไบแวะพักเครื่องหรืออาจจะเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์แป๊บหนึ่ง ก่อนจะเดินทางต่อมาที่กรุงเทพคาดว่าจะลงจอดที่สนามบินดอนเมืองช่วงเย็นๆวันนี้ครับ แล้วก็อีกเรื่องที่เป็นประเด็นคู่กันมาเลย คือการเตรียมการด้านความปลอดภัย ข้อมูลบอกว่าเตรียมการกันเข้มงวดรัดกุมเป็นพิเศษเลยมีการระดมกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบเยอะมาก มีรายงานว่าอาจจะมีสนับสนุนกำลังจากหน่วยงานความมั่นคงอื่นด้วย เช่น ทหาร แล้วก็มีหน่วยรปภพิเศษเฉพาะกิจเลย เพื่อควบคุมสถานการณ์แถวสนามบินดอนเมือง แล้วก็เส้นทางที่เกี่ยวข้องครับ
ที่ต้องเข้มงวดขนาดนี้ ก็เพราะมีการประเมินจากหน่วยงานความมั่นคง ว่าน่าจะมีมวลชนไปรอรับคุณทักษิณที่สนามบินเยอะแน่ๆ ซึ่งแน่นอนครับ มวลชนก็มีทั้งกลุ่มผู้สนับสนุนที่ยังเหนียวแน่นอยู่ กับอีกกลุ่มที่คัดค้านไม่เห็นด้วยกับการกลับมา การป้องกันเหตุวุ่นวาย หรือการกระทบกระทั่งกันของสองฝ่าย ก็เลยเป็นภารกิจสำคัญอันดับต้นๆของเจ้าหน้าที่วันนี้เลยครับ
ไม่ใช่แค่นักโทษหรือจำเลยทั่วไป แต่ยังเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ แล้วก็ส่งผลกระทบทางการเมืองสูง ซึ่งอาจจะนำไปสู่สถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนได้มากๆค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนะคะ ปฏิกิริยาจากกลุ่มต่างๆ ในสังคมต่อข่าวการกลับมาของคุณทักษิณครั้งนี้ ก็ออกมาค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน แล้วก็สะท้อนแนวโน้มที่น่าสนใจตามข้อมูลที่เรามีค่ะ เริ่มจากฝั่งพรรคเพื่อไทยเองก่อน แน่นอนว่าท่าทีคือสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ แหล่งข่าวในพรรคบอกว่า การกลับมาของคุณทักษิณในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ ถือการสร้างขวัญกำลังใจที่สำคัญมาก ให้กับสสสมาชิกพรรคแล้วก็โดยเฉพาะฐานเสียงเดิมที่อาจจะกำลังสับสนหรือหวั่นไหวกับสถานการณ์การเมืองช่วงที่ผ่านมา การกลับมาครั้งนี้ เลยถูกมองว่าอาจจะช่วยเสริมความเป็นปึกแผ่นเอกภาพในพรรคได้ ในช่วงที่พรรคต้องการความเป็นหนึ่งเดียวมากๆ เพื่อกำหนดท่าทีเจรจาตั้งรัฐบาลใหม่ค่ะ
เป็นการเรียกขวัญกำลังใจภายในพรรค
ใช่ค่ะ ส่วนในทางกลับกันพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม หรือกลุ่มที่เคยขัดแย้งกับคุณทักษิณและเพื่อไทย ก็แสดงความกังวล แล้วก็ตั้งคำถามชัดเจน แหล่งข่าวจากฝ่ายค้านเดิมหลายกลุ่มมองว่า การกลับมาครั้งนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองที่ซับซ้อน มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะสร้างแรงกดดันต่อกระบวนการยุติธรรม หรือพยายามเข้ามามีอิทธิพลต่อการตั้งรัฐบาลใหม่ เพื่อให้ผลออกมาเป็นประโยชน์กับตัวเองและพวกพ้อง นอกจากนี้ก็ยังกังวลว่าการกลับมาของคุณทักษิณอาจจะกลายเป็นชนวนให้ความขัดแย้งทางการเมืองที่เคยแรงๆในอดีตปะทุขึ้นมาอีกครั้งก็ได้
อืม กังวลเรื่องความขัดแย้งเดิม
ค่ะ ขณะที่ในส่วนของภาคประชาชนนั้น ความเห็นก็แบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นมาตลอดหลายปี ข้อมูลจากโพลหรือการแสดงออกในโซเชียลมีเดียก็ชี้ว่ามีกลุ่มประชาชนไม่น้อยเลยที่ยังสนับสนุนคุณทักษิณเหนียวแน่น แสดงความยินดีรอคอยการกลับมาด้วยความหวังว่าอาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็มีประชาชนอีกกลุ่มใหญ่ที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็คัดค้านการกลับมา เรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมต้องตรงไปตรงมาโปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่ควรมีใครอยู่เหนือกฎหมายหรือได้รับอภิสิทธิ์ใด ๆ การแบ่งขั้วทางความคิดในระดับประชาชนเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์มันเปราะบางอยู่
ครับ ฟังดูแล้วปฏิกิริยาจากแต่ละฝ่ายก็สะท้อนจุดยืน มุมมองที่ต่างกันชัดเจนเลยนะครับ และทีนี้ถ้าประเมินจากข้อมูลบทวิเคราะห์ทั้งหมดที่เรามีเนี่ย ผลกระทบที่คาดจะจะเกิดขึ้นแบบเป็นรูปธรรม จากการกลับมาของคุณทักษิณครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ ทั้งระยะสั้นระยะกลาง ประเด็นแรกเลยที่ชัดเจน ส่งผลโดยตรงที่สุดก็คือ ผลกระทบต่อสถานะทางกฎหมายของคุณทักษิณเอง การไปปรากฏตัวต่อศาลฎีกาพรุ่งนี้วันที่ เก้า กันยา เพื่อฟังคำตัดสินคดีชั้น สิบสี่ เนี่ย เป็นจุดชี้ขาดสำคัญเลย ผลคำตัดสินไม่ว่าจะออกมาทางไหน จะเป็นตัวกำหนดอิสรภาพ สถานภาพทางกฎหมายของคุณทักษิณนับจากนี้ไปโดยตรง ซึ่งแหล่งข่าวส่วนใหญ่ก็ยังไม่กล้าฟันธงผลล่วงหน้านะครับ ต้องรอฟังคำพิพากษาทางการเท่านั้น ประเด็นที่ สอง คือผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทย มีการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลหลายชิ้นเหมือนกันว่า ถ้าหากการกลับมาครั้งนี้มันผ่านไปได้ด้วยดี ไม่วุ่นวาย แล้วคุณทักษิณผ่านกระบวนการกฎหมายไปได้ระดับหนึ่ง ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะฮะ ก็อาจจะช่วยฟื้นความเชื่อมั่น เรียกศรัทธาจากฐานเสียงเดิมกลับมาได้บ้าง หลังจากที่อาจจะสั่นคลอนไปช่วงก่อนหน้า การกลับมาของคุณทักษิณอาจถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการรวมพลัง การต่อสู้ครั้งใหม่ของพรรค แต่ถ้าหากเกิดปัญหาหรือความวุ่นวายขึ้น ก็อาจจะส่งผลตรงข้ามได้เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางเลย
ครับ และประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากคือผลกระทบต่อภาพรวมการเมืองไทย แหล่งข่าวเชิงวิเคราะห์หลายแห่งมองว่า การกลับมาของคุณทักษิณครั้งนี้ อาจจะมีสถานะเป็นจุดเปลี่ยนหรือ turning point ครั้งสำคัญของการเมืองไทยได้เลย เพราะมันมีศักยภาพจะส่งผลได้ทั้งสองด้านเลย ด้านหนึ่ง ถ้าบริหารจัดการดีๆนำไปสู่การประนีประนอมบางอย่างได้ อาจช่วยลดความขัดแย้ง สร้างเสถียรภาพได้ชั่วคราว แต่ในทางกลับกัน แหล่งข่าวก็เตือนว่าการกลับมาครั้งนี้ ก็อาจจะยิ่งไปตอกย้ำเส้นแบ่งความแตกแยกที่มีอยู่เดิมในสังคมให้ชัดเจน รุนแรงขึ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับท่าทีคุณทักษิณเอง ปฏิกิริยาจากฝ่ายต่างๆ และก็การบริหารสถานการณ์ของผู้มีอำนาจหลังจากนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ผลกระทบต่อภาพรวมการเมืองนี่เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ เพราะมันโยงกับหลายปัจจัยมาก ทั้งเรื่องความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มอำนาจต่างๆ แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนด้วยค่ะ ทีนี้จากข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า แล้วแนวโน้มหรือประเด็นที่เราต้องจับตาดูกันใกล้ชิดในอนาคตอันใกล้นี้มีอะไรบ้าง ประเด็นแรกสุดเลยค่ะสำคัญที่สุดที่จะกำหนดทุกอย่างเลย ก็คือผลคำตัดสินของศาลฎีกาในคดีชั้น สี่ พรุ่งนี้ ผลลัพธ์จะเป็นตัวชี้วัดทางกฎหมายโดยตรง แล้วก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองของคุณทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ
อันนี้ต้องรอฟังพรุ่งนี้เลย
ใช่ค่ะ ประเด็นที่ สอง คือบทบาทของคุณทักษิณในพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้ ถ้าสถานการณ์ทางกฎหมายมันคลี่คลายไปทางใดทางหนึ่งแล้ว เราอาจจะได้เห็นคุณทักษิณกลับมามีบทบาทเชิงสัญลักษณ์ หรืออาจจะถึงขั้นเชิงยุทธศาสตร์การเมืองที่ชัดเจนขึ้นไหม แหล่งข่าวบางส่วนวิเคราะห์ว่า อาจมีความพยายามปรับโครงสร้างอำนาจในพรรคหรือกำหนดทิศทางการเมืองใหม่ภายใต้อิทธิพลของคุณทักษิณที่กลับมาอยู่ในประเทศแล้ว
อ๋อ อาจจะมีการปรับทับกันใหม่
ค่ะ